Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion, very interesting suggestion from Thailand. Today we are gonna watch this video. Uh, let's read the translation first. Cambodians are stunned. They took apart a Thai ten baht coin, thinking it was <laughs> thinking it was gold, and used it to make jewelry else and sell it to deceive Cambodians again. And we are gonna watch this video from Thai Direction Institute YouTube channel. Thank you my friends for this video. If there was a gold inside a ten baht coin, uh, it will be more valuable, not ten baht. It could be <laughs> lots of baht, mu- much, much more baht, not ten baht. If there was a gold inside ten baht, it, it couldn't be ten baht, right? It, it would be more valuable. But okay, uh, let's start the video, my <laughs> friends. This is gonna be very enjoyable.
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย สึโยอิ
ไหนๆมาแล้วกัน
ก็อยู่เขมรก็เอาเขมรอีกเรื่องหนึ่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมก่อนจะไปเล่าเรื่องกันอยากจะให้ไปดูคลิป เรามีคลิปมาให้ดูนะคะเป็นริปเป็นคลิปเหรียญสิบเนี่ยเต็มหมดเลย
อ่า
อันนี้มันจะเป็นคนไทยที่เขามาพูดเลยว่า สงสัยกันไหมเงินเหรียญสิบบาทของประเทศไทยเนี่ยมันหายไปไหนหมด
เอาเหรอ
จะหาแลกมาซักผ้าหยอดตู้เหรียญปั่นเครื่องซักผ้าที่มันหายาก
อ่าอ่า เออเดี๋ยวนี้หยอดโต๊ะต้องใช้เหรียญสิบหยอดโต๊ะต้องใช้เหรียญสิบ
ใช่ มันหายากจนในที่บางทีอ่ะร้าน
ผม
ซัก
ผมเนี่ยจะล้วงกระเป๋าดูก็ไม่มี
เครื่องซักผ้า ใช่
เออใช่ไหม
อ่า มันหายไปไหนอะลองดูคลิปนี้ก่อนคุณไทยเปิดมาที่แบบมีเหรียญเยอะๆอะนะคะ
Someone's collecting ten baht coins, so Thai people can't find enough ten baht. This is so funny.
อ่า
เออ
<laughs>
นี่ทุกคนดู
นี่
เฮ้ย
หมดสิ้นความสงสัยแล้ว
เยอะนะ
จะซักผ้าทีไร
แล้วในคลิปเนี่ยจริงๆก็มีคำพูดเขาด้วยเขาบอกว่าอ้าวหายสงสัยละว่าเหรียญสิบบาทของประเทศไทยมันหายไปไหนหมด
เหรียญสิบหาไม่ค่อยมีเลย ใครหาเจอบ้างเหรียญสิบอยู่ไหน
จะหา
นี่นี่
มัน
มาใส่
นี่นี่
มากองอยู่ตรง
หยอดเครื่อง
นี่
นี้
ซักผ้า
กองนี่
นี่เองนี่
ก็ไม่มี
กองนี่เนี่ยถ้าไปที่แบงก์เนี่ย
นี่นี่ดูสิ อยู่ที่ไหนรู้ไหมนี่
แบงก์ค่อยนับแบบนี้เวลาไปแลกเหรียญนะกองละร้อยนึงเนี่ย
ประเทศกัมพูชาดู
นะคะแล้วก็ภาพเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายที่ในประเทศไทยคุณผู้ชม
นี่หลายตังค์นะเนี่ย
ถ่ายในร้านทองคำแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา
แล้วเนี่ยเห็นข้างหลังเห็นข้างหลังไหม
ใช่ค่ะเป็นตู้ทองเนี่ยมีสร้อยทองเป็นร้านทองแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา
เห็นข้างหลังไหม อ่า
ฉะนั้นใครจะซื้อทองยิ่งเฉพาะช่วงนี้ทองแพงแพงคุณผู้ชม สี่ห้าหมื่นบาท อย่าไปริอาจซื้อทองเขมรกัมพูชานะ เพราะมันอาจจะเป็นแกนกลางเหรียญสิบของประเทศไทยก็ได้ แล้วบอกเลยไอ้แกนกลางเหรียญสิบบาทของประเทศไทยไม่ใช่ทอง นี่แล้ว
เดี๋ยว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 คือ นี่เขาเอาอันที่หนึ่งคือเอาเหรียญสิบไปเยอะแยะตะแปะไก่ขนาดนี้
ค่ะ
เพราะเข้าใจคิดเอาว่าไอ้ตรงข้างในแกนตรงเนี้ย
ค่ะ
คือทอง
ใช่
พี่แกก็เลยจะไปทุบออก
แล้วก็ แล้วก็รอบๆเป็นเงิน อารมณ์แบบ <laughs> ประมาณนั้นอะเงินกับทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเอาไปทำเครื่องประดับทำแหวนน่ะไปใส่อัญมนงมณีอะไรอย่างงี้
เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งเอาจริงๆคุณผู้ช
So they are using um, ten baht coin in this uh, metal, right? So shaping this metal. It is looking like yellow. Maybe they are fooling people that it is a golden <laughs> coin. But no, this is ten baht. <laughs>
มเห็นคลิปคนไทยบางทีก็เอาเหรียญสิบเนี่ยไปทำเครื่องประดับนะ แต่ตามกฎหมายทำไม่ได้นะ
อ่านี่นี่นี่
มีความผิดอ่ะนี่ให้เห็นดูเนี่ยเขาตอกปุ๊บ
เฮ้ย
Okay.
เห็นไหมแกนกลางเหรียญสิบหลุดเลย เนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาไปบี้ๆในเครื่องทำเครื่องประดับ
เฮ้ย
เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปทำเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นเครื่องประดับอ่ะให้ดูภาพกันเนี่ยปั๊มเป็นลวดลายอ่ะ อ้าวยังไงต่อ
โอ้มันจริงจังนะเนี่ย
ใช่ นี่มันเป็นอุตสาหกรรมไง <laughs> คุณผู้ชม เอาเหรียญสิบบาทเราไป
เฮ้ยมันทำจริงจังอ่ะ
เออ นี่ให้ดูภาพ
เพราะมันคิดว่าเป็นทอง
Okay.
ใช่ เนี่ยเห็นไหม ไปทำเป็นสร้อย เป็นน่าจะสร้อยข้อมือเนี่ยน่าจะสร้อยข้อมือหรือเปล่า
เออว่ะ
Wow.
เออเอาคุณผู้ชมลองดูภาพไปพร้อมๆกัน
เออว่ะ อ๋อล่ะ
เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่ามโนกันไม่มีภาพให้ดูเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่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 อ่า
เออเนี่ยมีสร้อยมีสร้อยด้วย เออระวังนะระวัง
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนเลี่ยมพระเลยนะเหมือนเหมือนแบบ สร้อยสร้อย พระเครื่องเลยนะ
ใช่ ถึงได้บอกว่าระวังนะ อย่าไปซื้อเครื่องประดับนะ แบบแบบเออพวกเงิน พวกทอง พวกอะไรจากฝั่งกัมพูชา เผลอๆมันไม่ใช่ทองที่ทองจริงไง เออ บางทีคนเขมรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ซื้อทองบ้านตัวเองมาใส่ที่แท้ไหนได้ แกนกลางเหรียญสิบก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
โอ้เหรอ
เออ คราวนี้ จะบอกก่อนนะคะว่าคนไทยเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นเป็นเส้นเลย
Okay.
อ๋อพอมาถ่ายแบบแบบดีๆก็มันก็โอ้โห
อะ
นะ
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยแต่มันน่าจะดูรู้นะว่ามันไม่ใช่อ่ะ
แต่คนรู้รู้อะจะรู้แต่คนไม่รู้ก็คือไม่รู้คุณผู้ชม
Okay, I'm sure that uh, the people who are making these um, amulets or bracelets or something like that, they know that there is no gold inside of Thai ten coin, ten baht coin, but uh, no matter what, they are fooling to the people. They know that there is no gold inside it, but they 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 fool to the people. Okay.
โอ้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 พอมาอยู่อย่างนี้นะเออ
เนี่ย ใช่ทำมาจากแกนเหรียญสิบของเงินสิบบาทประเทศไทยคราวนี้คุณผู้ชมแกนเหรียญสิบตรงกลางมันไม่ใช่ทอง
เออมันคืออะไรมันคืออะไร
ไม่ใช่ทองคำนะคะอ่ะอยากรู้คำตอบนะคะอ่ะไป เปิดดูภาพที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะของประเทศไทยออกมาชี้แจง
Yeah.
ว่าไอ้แกนกลางเหรียญสิบสรุปมันคืออะไร
จากที่มีการปรากฏคลิปในข่าวเป็นคลิปเกี่ยวกับการนำเหรียญกระสาบหมุนเวียนในราคา สิบ บาท มาทำลายโดยใช้แกนกลางวงในของเหรียญ สิบ บาทเนี่ยไปดัดแปลงรูปแบบของเหรียญทำเป็นสร้อยคอเป็นแหวนเป็นอะไรต่างๆที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยจะพบได้ว่าในคลิประบุว่าเป็นการกระทำอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นทางกรมธนารักษ์ได้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในคลิปเรียบร้อยขอรายงานดังนี้นะครับ หนึ่ง โลหะที่เรานำมาผลิตเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิด สิบ บาทเนี่ยวงแกนกลางเนี่ยจะประกอบไปด้วยโลหะที่ทำจากทองแดงอลูมิเนียมและก็
ten baht.
นิกเกิลนะครับ
Ah, okay. Copper and aluminium and nickel. So, okay, yeah, this is figures. This is uh, one of the most common elements using in the coins. And this is very normal. Of course, there is no gold.
โดยส่วนผสมหลักจะเป็นทองแดงเราจะเรียกโลหะชนิดนี้ชนิดนี้ว่าอลูมิเนียมบอนซึ่งไม่ใช่ทองเหลืองอย่างที่ระบุในคลิปนะครับ
Yes.
สองนะครับการดัดแปลงเหรียญกระสาบในลักษณะนี้มีการกระทำทำลายโดยมีการกระทุ้งเอาเหรียญเฉพาะแกนกลางออกมาเพื่อจะดัดแปลงเป็นสร้อยเป็นแหวนอะไรต่างๆเหล่านี้เราถือว่ามีความผิดทางกฎหมายนะครับซึ่งในคลิประบุว่าเป็นการกระทำที่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ว่า คลิปดังกล่าวเกิดขึ้นที่ใดซึ่งตามประมวลกฎหมายไทยแล้วจะผิดทั้งกฎหมายอาญาและพรบเงินตราในฐานทำลายดัดแปลงเงินตรากันนะครับสามในส่วนความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดสิบบาทนี้ในปัจจุบันนี้เรามีเหรียญกระสาบชนิดสิบบาทหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ล้านเหรียญนะครับประชาชนไม่ต้องกังวลในเรื่องความความหายไปจากตลาดในปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยเราผลิตเหรียญกระสาบที่สิบบาทอยู่ที่สี่สิบล้านเหรียญนะครับเรามีแผนที่จะผลิตเหรียญกระสาบสิบบาทเนี่ยจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่อยู่ที่ สองร้อยแปด ล้านเหรียญนะครับอยู่ในระบบเศรษฐกิจซึ่งจะอยู่ในแผนผลิตทำให้ประชาชนไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญสิบบาทจะหายไปจากระบบนะครับ ยังหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีครับทั้งนี้กรมธนารักษ์ไม่ได้นิ่ง
Okay.
อ
อ่า
ื ม
So they they have to create more ten baht coins because uh, they are all disappearing from the system. <laughs> They they need to work hard and they need to create more ten baht. This is so funny.
เอาเป็นนี้เมื่อกี้เราให้เห็นแบบเป็นดูภาพดูอะไรไปขอให้ดูอีกคลิปหนึ่งเลยเดี๋ยวมาค่อยสรุปพร้อมกันเป็นคลิปอันนี้เป็นชาวเขมรเนี่ยถ่ายเองเลย
សូន្យមួយពីរ សែសិបពីរ
นั่งทำเองกับมือพร้อมเปิดเสียงด้วยคุณไทย
ដប់ប្រាំមួយ ចិតសិប អូខេ
សែសិប
ครับ
ប៉ែតសិបពីរ
Okay.
สวัสดีครับนี่สตางค์สิบบาทนะครับสรุปประมาณ
Sawadee krap. <laughs>
สามพันห้า นะครับ
សាម
โอเคมวยมวย
សាមពីរ
รับបានអត់តែ ការធ្វើ ខ្សែកោអ្នកនង Telegram សូន្យមួយពីរ សែសិបពីរ
សាម បួន សាម ប្រាំមួយ សាមប្រាំបី
ដប់ប្រាំមួយ ចិតសិប អូខេ
សែសិប
ครับ
ប៉ែតសិបពីរ
สวัสดีครับนี่สตางค์สิบบาทนะครับสารบประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับโอเคมวยมวยรับมาเนาะแต่การซื้อสายโตและน้องเตเลกรามศูนย์ปีสายปีดอกผมมุ้ยจะซับอ่าโอเคครับ
Okay.
มันทำจริงล่ะถ้าอย่างเงี้ยทำจริงล่ะ
อ่าแล้วก็มีการพูดบอกว่าชามละ สามพันห้าร้อย นะคะนั่นหมายความว่ารับซื้อใช่ไหม
อืม
เออรับซื้อเหรียญสิบนะคะเพื่อเอาไปเนี่ยเอาแค่แกนกลางออกไปต้องใช้คำว่าอะไรดีด่าเขมรเรื่องนี้นะคะต้องด่าเป็นภาษาเขมืองนะคะบอกง่าว
คือลำลำบาก
อืม
ลำบากอีกว่าจะไปหาเหรียญหยอดตู้ซักผ้าเนี่ยเออไม่มีใช่ไหมเออ
อืม นะไปอยู่เขมรค่ะแล้วบอกว่าเลยเนี่ยเขมรง่าวนะนึกว่าแกนกลางเหรียญสิบเนี่ยเป็นทองคำแท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหมันไม่ใช่
หรือไม่หรือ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 ไม่เอาอีกทีนะอ่ะอ่ะอันนี้แบบว่าผมก็คิดไปอีกด้านหนึ่งว่ามันก็รู้แหละว่าไม่ใช่แต่จะเอาไปหลอกไง
อืม
ได้ไหมเป็นไปได้ไหมบุญ
Tri- yes, yes.
นา
This, this is for tricking people. This is for fooling people. They know, they know that there is no gold inside that pot. Come on. They they know that, but they they want to fool people. They want to trick people. Yes.
อืม
คือก็เหมือนกับว่าจะไปหาอะไรที่มันดูคล้ายๆทองอ่ะใช่ไหมเออแล้วไปหลอกไปหลอกคนกันเองคนด้วยกันอ่ะ
อืม อ่าก็มีความเป็นไปได้เขมรชอบหลอกกันเองอยู่แล้ว
Yes.
เออใช่ไหมเออ
นะอืม
เพราะไปหลอกเดี๋ยวมันมาลำบากพวกกูไง
แต่นี่ก็มีคนแสดงความเห็นนะหลังจากที่ทางด้านของอ่ากรมธนารักษ์ใช่ไหมคะเขามีการชี้แจง
<laughs> คือคือมันลำบากลำบากลำบากว่าถ้ากรมธนารักษ์ถึงกับขั้นต้องออกมาชี้แจงเงี้ยแสดงว่ามันจริงจังแล้ว
ใช่
นะฮะอ่า
อ่าแต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะเขาบอกว่าเหรียญสิบเนี่ยเขาบอกว่าอ่าไหนไปไหนละเขาบอกว่า เอ่อ กะเขาบอกว่ากรุณา หยุดผลิตเหรียญสิบแล้วเอามาทำเป็นแบงค์สิบแทนอ่าเขาบอกแบบนี้
<laughs>
นะคะเขาบอกว่า เขาบอกว่ามันมีต้นทุนหมดผลิตใหม่เมื่อเขมรสามารถเอาไปทำอะไรได้มันก็รับอยู่เรื่อยๆแหละนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขมรเอาไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงเหรียญสิบเนี่ยมันก็มีวันหมดอืมก็ต้องเร่งจัดการนะนะคะ
คือคือประเด็นก็ทางกรมธนารักษ์ก็กลัวว่าคนจะ
Okay.
แตกตื่นไงอุ้ยเหรียญสิบฉันหายไปอย่างเงี้ย
แตกตื่นนะฮะซึ่ง เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าเราก็ผลิตเยอะใช่ไหมอ่า
ค่ะ
So after all of those people uh, having these fake goals, they will cry that Thailand fooled us. They they will they will cry about Thailand. They they will they fooled the Cambodian people. There, there's a uh, danger like that, you know that? Uh, because Cambodian people didn't know that Cambodian people fooled them.
Actually, uh, they can cry about it <laughs> and they can blame Thailand. Why Thailand made ten bahts looking like golden? They, they can blame it, okay? <laughs> Cambodians are stunned. They took part a Thai ten baht coin thinking it was gold and used it to make jewelry and send it to deceive Cambodians again. This is so funny. Thai Direction Institute. Thank you, my friends, for this video, and thank you for your suggestions, my friends, and thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.